ชอบแต่คือต้นเรื่องแม่งบอกเลยมั้งนะกูจำไม่ได้กูจำไม่ผิด
ไอเรื่องเนี้ยนะโอเคกูเชื่อแล้ว
นะ
บอกชอบไม่ใช่บอกคนเดียวด้วย
เชื่อกูเถอะ
บอกชอบไม่ได้บอกคนเดียวด้วย
เออ บอกแล้วแต่ที่เด็ดนะบอกเลยคนหลังเด็ดสุด
คนไหนหัวเหลือง
ดู
มึงมันอันนี้ไง โถเอ้ยมึงมัน คนอื่นมัน คนอื่นไม่อวยมึงจะบอกให้รู้ไหมเรื่องในเรื่องนี้กูอวยหัวขาวมากอ่ะมึงปิดรูปไปแล้วส้นตีน
นะหัวขาวเหรอ
หัวขาวใช่ใช่
ไอ้เหี้ยก็น่ารักแต่แบบแล้วไงอ่ะ แล้วไงอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงอันนี้คือด่าเลยแล้วกันอ่ะคือด่าอะไรก็มึงแม่งกระจอกไง
นั่นแหละ คริสเตียน่าอ๋อ
ก็มึงแม่งกระจอกไง
เป็นควยอะไรไอ้สัตว์เอ้ยเป็นควยอะไรล่ะไหน
ไอ้เหี้ยคือเนี่ยมึงแม่งกระจอกไงไอ้เหี้ยมึงแค่เกี่ยวแบบเพื่อนมึงเป็นแฟนแล้วเนี่ยมึงก็รู้อยู่ไอ้เหี้ยพระเอกมึงปัญญาอ่อนขนาดไหน
อ้าวทำไมอ่ะ
แทนถ้าเกิดมึงรู้อยู่แล้วว่าไอ้เหี้ยคือแบบแม่งมีผัวมีเมียอยู่สามคนแล้วไอ้เหี้ยเป็นกูกูเสียบไปแล้วไอ้เหี้ยมึงกระจอกเองอ่ะมันแบบไอ้เหี้ยโอ้แบบโอ้ยเพื่อนชอบก็เลยแบบเออก็เลยปล่อยเพื่อนไปโอ้ย
มันก็คงไม่คิดว่าพระเอก มันก็คงไม่คิดว่าพระเอกแม่งจะผิดศีลธรรมขนาดนั้นมีเมียแม่งตั้งสามคนในเรื่องเนี้ย
มึงผิดศีลธรรมตรงไหนถามจริงมนุษย์เกิดมาเพื่ออะไรมนุษย์เกิดมาเพื่อสืบพันธุ์
ก็สืบพันธุ์คนเดียวก็พอแล้วมาร์กแม่งเอ้ย
แล้วใครเป็นคนกำหนดว่าต้องสืบพันธุ์คนเดียว
โอ้โห
ใครเป็นคนกำหนด
<laughs> นั่นดิ
นะใครเป็นคน